สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเสน่ห์พระเหรียญมี เหรียญ10 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2537 ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีเนื้อเกินขึ้นมานะครับบนเหรียญ ตามที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ เห็นอยู่นะครับซึ่งเหรียญ10 เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษกว่าเหรียญอื่นก็คือ มีเนื้อเกินมานะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า เหรียญ10เหรียญนี้ จะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ10เหรียญนี้นะครับ สำหรับเหรียญ10ปีพุทธศักราช 2537 เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิต จำนวนทั้งสิ้น150 ล้าน 598,831 เหรียญนะครับ จำนวนที่ สร้างเหรียญนะครับ ซึ่ง เหรียญ10นะครับน้ำหนักก็ 8.5 กรัมนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับความหนาก็ 2 มิลลิเมตรนะครับ ขอบข้างเหรียญนะครับขอบข้างเหรียญ เป็นขอบ เฟืองสลับเรียบนะครับ ซึ่งเหรียญ10โดยทั่วไปก็ผลิตตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2531 จนถึงปัจจุบันนะครับ สำหรับเหรียญ10เหรียญนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เป็นภาพของพระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญ10นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ ของสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยของเรานะครับมีทั้งเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนและเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ ทีนี้เรามาดู สิ่งที่ ไม่เหมือนเหรียญปีพุทธศักราช 2531 เหรียญอื่นนะครับก็คือ เหรียญนี้นะครับดูท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมีเนื้อเกินมานะครับเนื้อเกินมาเยอะมากนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่เป็นที่ต้องการของนักสะสม ทุกคนนะครับซึ่ง มีเนื้อเกินออกมาเยอะนะครับ อักษรนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่9นะครับด้านหน้าเหรียญ เห็นตรงพระเศียรท่านนะครับก็จะมีเกินมาอีกนะครับสำหรับเหรียญนี้ มีเนื้อเกินมาตรงนี้ก็เกินมาเยอะนะครับตรงบริเวณขอบด้านล่างของ รูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งเป็นที่ต้องการเป็นที่เสาะหาของนักสะสมทั้งหลายนะครับ ซึ่งมีราคาแพงมากนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนี้นะครับ ท่านใดที่มีก็นำมา ดูได้นะครับว่าเปรียบเทียบว่ามีเนื้อเกินมาบนเหรียญปีพุทธศักราช 2537 หรือไม่นะครับเบื้องต้นก็ต้องดูปีพ.ศ. ก่อนนะครับ ปีพ.ศ. 2537 หรือไม่นะครับ ราคา10 บาทนะครับประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดไป จ่ายตลาดหรือ จ่ายเงินซื้อของอะไรต่างๆก็นำเหรียญ10มาสังเกตดูได้นะครับดูปีพ.ศ. ส่วนมากปีพุทธศักราช 2537 ก็จะมีเนื้อเกินของ การ สร้างขึ้นมานะครับเนื้อเกินจากเหรียญเกินขึ้นมาครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็มีมูลค่าสูงเหมือนกันนะครับมูลค่าสูงเหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันยังเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ สำหรับเหรียญ10 ปีพุทธศักราช 2537 นะครับซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เนื้อเกินมานะครับ ตรงเศียรของท่านก็มีเนื้อเกินมา ราคาที่เสนอซื้อขายกันก็ตามความพอใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ สำหรับนักสะสม เหรียญ ต่างๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็มีมูลค่าสูงมากนะครับ ท่านใด ที่มีเหรียญ10 ปีพุทธศักราช 2537 นะครับที่มีเนื้อเกินขึ้นมาก็สามารถส่งรูปมาตามช่องทางที่ช่องเสน่ห์พระเหรียญ ได้แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ ในคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับ หรือ แอดมาที่ ID Line TS แล้วก็ขีดกึ่งกลางนะครับ Amulet นะครับ สามารถส่งรูปมา ให้พิจารณาดูกันได้นะครับ สำหรับเหรียญหรือ เหรียญครูบาอาจารย์เหรียญพระพุทธ เหรียญเงินตราทั้งในและต่างประเทศนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเหรียญ10รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชปีพุทธศักราช 2537 นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ มีความต้องการอย่างสูงนะครับเนื่องจาก เป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินครับเนื้อเกินขึ้นมา ราคา ก็อยู่ที่ผู้เสนอ ซื้อและขายนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับสำหรับ ในการนำเสนอข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่ง ขอกำลังใจโดยการ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดในการรับชมรับฟังคลิป วิดีโอต่างๆซึ่ง จะนำประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะเป็นความรู้ที่แชร์กันและแบ่งปันกันนะครับในคลิปต่อๆไปก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหลายเหรียญนะครับนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมในโอกาสต่อๆไปนะครับซึ่ง ก็มีอีกหลายเหรียญนะครับที่ ได้สะสมเก็บไว้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องเสน่ห์พระเหรียญสำหรับเหรียญ10 ปีพุทธศักราช 2537 นะครับเนื้อเกิน 2.2 ตำแหน่งนะครับสำหรับเหรียญนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ